ยุคนี้นะคะเราจะเข้าประชุมออนไลน์ยังไงให้มืออาชีพนะคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ สถาบันการมองอนาคตนวัตกรรมได้บอกแล้วค่ะว่าต่อไปนี้นะคะดิจิตอลจะเข้ามาอยู่ในทุกอณูของชีวิตของเราค่ะ ไม่แปลกเลยค่ะที่เราจะเห็นการประชุมสุดยอดผู้นำหรือการดิวธุรกิจระดับโลกนะคะ ใช้การประชุมออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แต่ก่อนเรามีการได้เจอตัวเนาะที่คนนี้ดูดีจังเลย แล้วเราถึงชอบชอบแล้วเราถึงได้มีการดิวเป็น partner ธุรกิจกัน แต่ตอนนี้ไม่ได้ละค่ะ เปิดกล้องมาเราต้องคิดเลยค่ะว่าจะทำยังไงให้ look ของเราเนี่ยดูผ่านทำให้คนที่เห็นเราผ่านกล้องเนี่ย like แล้วก็เกิด trust ค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะ อาจจะเป็นการเปิดกล้องมาปั๊บ แล้วก็ปิดใจแทนที่จะได้ธุรกิจกลับเป็นการปิดธุรกิจแทนค่ะ เชื่อไหมคะว่าเราตัดสินกันค่ะ ตั้งแต่ เจ็ด วินาทีแรกเลย ไม่เชื่อลองมาเล่นเกมกันค่ะ สองคนนี้ค่ะ คุณคิดว่าใครทำเบเกอรี่อร่อยสุดๆเลยคะ แล้วคุณคิดว่าใครเนี่ยน่าจะทำสลัดสุขภาพแล้วขายดีสุดๆคะ และถ้าเผื่อว่าคุณนะคะจะต้องเข้าผ่าตัดสมอง คุณอยากที่จะผ่าตัดกับคุณหมอท่านไหนคะ เราตัดสินกันตั้งแต่ เจ็ด วินาทีแรก เขายังไม่มีใครได้พูดอะไรเลยถูกไหมคะ แต่เรามองเขาผ่านกล้องผ่านภาพค่ะ กลับมาค่ะว่าคุณ trust คนแบบไหน และตอนนี้คุณฉายภาพแบบไหน ให้คนเห็นผ่านกล้องคะ ทำยังไงไม่ยากเลยค่ะ ดูแลแค่สองอย่างภาพและเสียงค่ะ ภาพสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือเรื่องของความสว่างค่ะ อะไรที่มันสดใส clear cut ชัดเจนนะคะ ก็จะสร้างความน่าไว้วางใจและก็สร้าง trust ได้มากกว่า อะไรที่ดูลี้ลับดำมืดเหมือนอยู่ในมิติพิศวงค่ะ ระยะกล้องก็สำคัญมากๆเลยค่ะ ระยะกล้องก็เหมือนความรักค่ะ ใกล้ไปก็อึดอัดนะคะ ไกลไปก็เข้าไม่ถึงห่างเหินค่ะ มาดูที่ระดับมุมกล้องกันนะคะ ถ้าเป็นมุมเสยนะคะ อาจจะดูแบบยิ่งใหญ่มีอำนาจ บางทีเราจะดูข่มคนฟังแล้วก็ระวังเห็นรูจมูกด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นมุมกดนะคะ เราอาจจะดูผอมเพรียวลงนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าดูไม่มีพลังดูโดนข่มแล้วก็ขาด power ค่ะ และนี่คือมุมกล้องที่ครูเปิ้ลแนะนำนะคะ Eye line ของเราจะอยู่ใน หนึ่งส่วนสาม จาก top of screen ค่ะ Body language เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ทางด้านซ้ายนะคะจะเป็นแบบปิดแล้วก็แบบกดค่ะ แบบปิดมีอะไรบ้าง คิ้วปิด ตาปิด เวลาพูดบางคนชอบขมวดคิ้ว ปากตกนะคะ ไม่ยิ้มก็คือปิดและกด ห่อเหี่ยว นั่งไหล่ห่อไหล่ค่อม ไม่สง่างามนะคะ และการชี้นิ้วแบบนี้ หรือว่าการชี้นิ้วเข้ากล้องก็จะเป็นการปิดแล้วก็เป็นการกดด้วย แบบนี้ดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ค่ะ แนะนำให้เป็นแบบขวามือนะคะ จะเป็นแบบยกค่ะ คิ้วยก ตายก ยิ้มยก หน้ายก มือเปิดเผย ตัวตรงสง่างาม ยืดไหล่ขึ้นมาค่ะ ทำอัพแบบนี้ดีมากๆเลยค่ะ เสียงก็สำคัญนะคะ ปิดไมค์ตลอดค่ะ ระวังสัญญาณรบกวนค่ะ แล้วก็ควรใช้ speaker หรือหูฟังนะคะ จะทำให้เสียงมันเคลียร์มากยิ่งขึ้น และอย่าลืมปิด notification นะคะ ไม่งั้นเวลามีสัญญาณอะไรเข้ามา หน้าคุณนะคะ ก็จะไปแทรกอยู่กับประธานในพิธีนะคะ เหมือนแย่งซีนไปมาตลอดเวลา เลี่ยงการพูดว่าได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ เพราะว่ามันจะทำให้ดูไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ Practice make perfect ค่ะ เคลียร์ background ให้ดี อย่าให้มีคนเดินผ่านไปมานะคะ เสื้อผ้าหน้าผมแต่งตัวให้พร้อมนะคะ แล้วก็เลเวลสายตาเป็นยังไง แสงสว่างในห้องเพียงพอไหม posture โอเคไหม ตัวตรงหรือยัง สง่างามหรือยัง ยิ้มหรือยังนะคะ แล้วก็สคริปต์ให้พร้อมด้วย สุดท้ายนะคะ เป็นสิ่งที่ครูเปิ้ลคิดว่าสำคัญที่สุดนั่นคือการโฟกัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิ่งใดที่คุณใส่ใจ สิ่งนั้นก็จะงอกเงย ก็เหมือนกับมิตรภาพนะคะ ที่ค่อยๆงอกเงย ความน่าเชื่อถือค่อยๆงอกเงย ลองถามตัวเองค่ะ เวลาที่เราเปิดกล้องมา เรามาสร้าง trust หรือยังนะคะ ทุกครั้งที่คุณปรากฏตัวในฐานะของตัวแทนองค์กร อย่าลืมให้คน look like และก็ trust ค่ะ ขอบคุณค่ะ